พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ คือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน เรียกว่า พยัญชนะควบกล้ำ ประสมด้วยสระตัวเดียวกัน เมื่อออกเสียงจะออกเสียงกล้ำกันทั้งสองตัว พยัญชนะที่นำมาควบกล้ำได้แก่ รอเรือ ลอลิง วอแหวน คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำมีสองชนิด คือ หนึ่ง คำควบกล้ำแท้ คือ พยัญชนะ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ควบกับพยัญชนะตัวอื่น และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกัน เช่น กล้วย กวาง ครอบครัว นักเรียนมาดูตัวอย่างคำควบรอเรือกันนะครับ พริก พอพาน ควบ รอเรือ กรง กอไก่ ควบ รอเรือ ปรบมือ ปอปา ควบ รอเรือ ตัวอย่างคำควบ ลอลิง ปลา ปอปา ควบ ลอลิง กลีบ กอไก่ ควบ ลอลิง ตัวอย่างคำควบ วอแหวน ควัน คอควาย ควบ วอแหวน ขวาน ขอไข่ ควบ วอแหวน กวาด กอไก่ ควบ วอแหวน นะครับ สอง คำควบกล้ำไม่แท้ คือ พยัญชนะ รอเรือ ควบกับพยัญชนะตัวอื่น แล้วอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเพียงตัวเดียว หรือออกเสียงเป็นเสียงซอ เช่น สร้าง อ่านว่า สร้าง จริง อ่านว่า จริง ซับ อ่านว่า ซับ
ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้ กว้างขวาง สะกดว่า ก ว อา ง กวาง ไม้โท กว้าง ขอ ว อา ง ขวาง อ่านว่า กว้าง ขวาง ตรากตรำ สะกดว่า ตอ รอ อากอ ตราก ตอ รอ อำ ตรำ อ่านว่า ตรากตรำ กลับกลาย สะกดว่า กอ ลอ อะ บอ กลับ กอ ลอ อา ยอ กลาย อ่านว่า กลับ กลาย ความจริง สะกดว่า คอ วอ อา มอ ความ จอ รอ อิ งอ จริง อ่านว่า ความ จริง เศร้าสร้อย สะกดว่า สอ รอ เอา เสา ไม้โท เศร้า สอ รอ อ ยอ สอย ไม้โท สร้อย อ่านว่า เศร้า สร้อย
นักเรียนมาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ กราบพระ กระโปรง เกาะเกร็ด เกล็ดปลา ไขว้เขว เห่กล่อม กลั่นแกล้ง แตงกวา กว้างขวาง ขว้างขวาน แพรวพราว กล่าวชม คลาคล่ำ กล้ำกลืน ควานช้าง กลางไพร กลมเกลียว เกรียวกราว โคลงเคลง เพลงเพราะ กล้าแกร่ง แกว่งไกว ปลอมแปลง แปรงฟัน ครื้นเครง เคว้งคว้าง ไตร่ตรอง คล่องแคล่ว ก้าวไกล ไกวเปล